การตั้งราคาขายเราต้องดูต้นทุนเรา แล้วเราก็บวกค่าแรงเราเข้าไป
ครับ
แล้วก็ดูคู่แข่งแถวนั้น
อ๋อ
มือหนึ่งขายเท่าไหร่
ครับ
มือสองมีไหมประเภทเดียวกันหรือเปล่า
อา ครับ
แล้วเรามีความรู้เรื่องแบรนด์มากแค่ไหน ถ้าเรารู้จักแบรนด์มาก
อืม
ราคาบางคนซื้อไปจาก BUC เนี่ยตัวละ
ครับ
20 บางคนตั้ง
ครับ
50 บาท บางคนไว้ตั้ง
ครับ
1,500 บาท
ครับ
อันนี้จะขึ้นอยู่กับแบรนด์กับลูกค้าในกลุ่มนั้นอีกอะค่ะ
อืมแสดงว่าตัวผันแปรความเหมาะสมของราคาขึ้นอยู่กับปัจจัยสภาวะแวดล้อมทั้งหมดที่บอกมาทั้งหมดเลย
ค่ะ
ทั้งหมดถึงจะตั้งออกมาเป็นราคาขายได้นะครับแล้วอย่างนี้แล้วเนี่ยบางคนบอกว่าถ้าไม่เคยขายเลยยังไม่มั่นใจว่าทำตรงนี้ไปแล้วเนี่ยมันจะโอเคยังไงไหมจะให้คำแนะนำตรงนี้ยังไงบ้างครับ
ใช่ คือต้องบอกเบื้องต้นว่าทุกธุรกิจมีความเสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเล็กจนถึงธุรกิจใหญ่ความเสี่ยงมีหมดนะคะ
ครับ ครับ อา
ทีนี้ทำยังไงลดความเสี่ยงในธุรกิจที่เราจะทำให้มากที่สุด
ครับ
คือศึกษาหาความรู้หาข้อมูลให้เยอะที่สุด
ครับ ครับ
ทางบริษัท BUC เองเนี่ยเราลดความเสี่ยงให้กับลูกค้าในลักษณะที่ว่าลูกค้ามาดูของได้หมดเลย
อืม
เราก็ลดความเสี่ยงลักษณะที่ว่าคุณดูตลาดคุณมาก่อนโทรมาปรึกษาก่อน
ครับ ครับ
ว่าอยากดูของแบบไหนอยากขายแบบไหนไปทำการบ้านมาก่อน
ครับ ครับ
เราให้คำปรึกษาได้เบื้องต้นและกับเห็นกับของจริง
ครับ ครับ
เราก็ลดความเสี่ยงไประดับหนึ่งอะค่ะ
ครับ
อืม
ทีนี้พอลูกค้าสนใจปุ๊บเอาล่ะรู้สึกว่ามีทำเลอยู่ในใจบ้างแล้วเริ่มไปดูมั่งแล้วไปเก็บข้อมูลมาอยากจะไปดูของจริงบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ยังไงครับต้องไปดูยังไงได้ทุกวันไหมเพราะบางทีค้าขายเขาเปิดทุกวันใช่ไหมครับ 7วันเนี่ยหยุดขายของไม่ได้
ค่ะ อ๋อบริษัทเปิดจันทร์ถึงเสาร์ 10 โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะ
จันทร์ถึงเสาร์ 10 โมงเช้าถึง5 โมงเย็น
เข้ามาดูได้เลยมีพนักงานขายคอยดูแลบริการตลอดทั้งก่อนขายขายแล้วหลังขายดูแลตลอด
ดูได้ตลอดเลย ทีนี้การขายของเราเนี่ยของ
ค่ะ
BUC เองเนี่ยเราขายเป็นลักษณะกระสอบ
ค่ะ
ใน 1กระสอบเนี่ยเฉลี่ยมันอยู่ที่ประมาณกี่ตัวยังไงครับ
ค่ะ โอ้โฮมันหลากหลายมาก อย่างสมมุติกระสอบผ้าเด็กเฉลี่ยประมาณ1,000กว่าตัว
ครับ
กระสอบผ้ายีนเฉลี่ย100กว่าตัว
ครับ
ค่ะมันอย่างที่บอกว่า500กว่า
อืม
item เนี่ยสินค้ามันเยอะค่ะ
ครับ อ๋อมันเยอะมากเลยนะครับ
อืม ใช่ แต่ว่าทุนต่อตัวเนี่ยไม่เกินจะประมาณ10บาทถึงประมาณ40บาทต่อตัว
เฮ้ย อืมครับส่วนใหญ่ลูกค้าที่ walk in เข้ามาดูสินค้ากับเรา
ค่ะ
นะครับแล้วยังไงครับขนกลับไปเองหรือว่าจัดส่งให้ถึงที่
ได้ทั้งสองแบบลูกค้ามาดูแล้วก็ขนไปเองก็ได้บางคนมีรถมาก็ขนขึ้นรถไปได้เลย
ครับ อ๋อ
ส่วนบางคนไม่มีรถมาทางบริษัทจะส่งให้ก็ได้
ครับ
ส่งผ่านขนส่งต่างๆแล้วแต่จังหวัดที่ลูกค้าอยู่
ครับตรงนี้เนี่ยในส่วนของภาระค่าขนส่งเนี่ยใครจะเป็นผู้รับผิดชอบยังไงครับ
ค่ะ จะเป็นทางลูกค้าค่ะ
อ๋อดูแลในส่วนนั้น
ลูกค้าเลือกขนส่งเองได้ทุกอย่างค่ะบริษัทจะส่งให้หมด
อืมก็คือเรา อ๋อเราก็
ค่ะ
contact ให้เรียบร้อยหมดทุกอย่างเลย
ใช
นะครับทีนี้คำถามต่อไปก็เลยเกิดขึ้นว่าพอเวลาซื้อไปถึงปลายทางเอาล่ะแน่นอนว่าบางทีเราดูไปทั้งหมดบางคนอาจจะบอกว่าแหมพี่เป็นพันชิ้นเนี่ยคุณผู้ชมสงสัยแค่เลือกได้900ชิ้นก็เก่งมากแล้วนะแต่ก็คงต้องมีบ้างล่ะไม่มั่นใจว่าในกระสอบนั้นเนี่ยจะมีเสื้อผ้าที่ไปใช้ได้จริงทั้งหมดทุกชิ้นเลยหรือเปล่า
่ ค่ะ คือเป็นอย่างนี้ค่ะคำว่าใช้ได้จริงสวยไม่สวยชอบไม่ชอบเนี่ยค่อนข้างพูดยาก
อา
มือหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
คุณซื้อประตูน้ำซื้อเขา10ตัว
อา
คุณไปขายตลาดคุณอาจจะขายได้3ตัวก็ได้
อื
เป็นไปได้แต่ว่ามือสองความหลากหลายในกระสอบเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราไปขายจริงๆเนี่ยกลุ่มที่จะชอบคือมันจะไม่ได้ซ้ำๆๆๆไม่ใช่แบบหนึ่งมา10ตัวหรือแบบหนึ่งมา4สี5สีอะไรเงี้ยแต่มือสองเนี่ยพันตัวไม่ซ้ำสักตัวเพราะฉะนั้นเวลาขายขายง่าย
ม ครับ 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 อืม ครับ ครับ คำถามก็เลยยิงย้อนกลับมาเอ๊ะแล้วราคาขายเป็นกระสอบเนี่ยเอาลองยกตัวอย่างหลักๆหน่อยได้ไหมครับกระสอบหนึ่งเนี่ยประเภทเสื้อผ้ายังไงเราตั้งราคาขายยังไงเท่าไรยังไงบ้าง
ค่ะ 5,000ก็มีหลายแบบเป็นกระโปรงก็มีเสื้อผ้าเด็กก็มี
ครับอ๋อ
เสื้อผ้าผู้หญิงเสื้อผ้าผู้มีเยอะอะค่ะ
แล้วที่เป็นหมื่นๆนี่คือยังไงครับ
เป็นหมื่นๆนี่มันก็จะจำนวนชิ้นเยอะ
อืม
เช่นเสื้อสายเดี่ยวอย่างเงี้ย
อะฮะ
จำนวนชิ้นของเสื้อสายเดี่ยวผู้หญิงเนี่ยกระสอบหนึ่งเนี่ยประมาณ1,200ตัวอะไรประมาณเนี้ยกระสอบมันก็จะราคาสูงขึ้นไปตาม
ครับ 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 ก็เหมาไปเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โฮคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าใน1กระสอบเนี่ยชิ้นนี่เยอะมาก
ค่ะ
ถ้าบางคนบอกว่าจะไปเปิดท้ายคือผมกำลังจะบอกว่าคุณผู้ชมครับราวที่คุณผู้ชมซื้อมาจะแขวนเสื้อขายเนี่ยนะครับแขวนหมดหรือเปล่าผมยังไม่มั่นใจ <laughs> กว่าจะระบายหมดโอ้โฮอย่างงี้ก็บางทีก็บอกบางคนบอกขายได้เป็นเดือนเลยนะยาวอย่างงั้นเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้มันขึ้นอยู่กับลูกค้าเองของบริษัทเนี่ยมีทุกจังหวัดทั่วประเทศ
ครับ
นะคะทีนี้มันก็จะมีกลุ่มลูกค้าที่เป็นแม่ค้าตัวจริงขายทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ขายเปลี่ยนตลาดขาย
อา ครับ อะฮะ
กับกลุ่มลูกค้าที่ว่าโอเคเป็นแม่บ้านเรามีเวลาว่างลูกไปเรียนเราก็ขายจันทร์พุธศุกร์
ครับ ครับ ครับ
หรือกลุ่มสาวออฟฟิศที่ว่าขายแค่เสาร์อาทิตย์
อาอันนี้ก็เยอะเหมือนกัน
ก็มีทีนี้มันจะขึ้นอยู่ละอย่างแม่ค้าเนี่ยบางทีเอาไปกระสอบหนึ่งพรุ่งนี้มาใหม่ละ
อืม
ขายกระสอบเดียวหมดวันเดียว
คือเวียนกันเร็วมากก็มี
ใช่ค่ะ
อ๋อคือก็คือขึ้นอยู่กับว่าเราให้เวลาตรงนั้นเนี่ยมากน้อยแค่ไหน
ใช่
นะครับทีนี้แล้วเนี่ยหลายๆคนก็เลยสงสัยในเรื่องของขั้นตอนต่อมาว่าเอาล่ะเสื้อผ้ามือสองยังไงยังไงก็ต้องเป็นมือสองสุดท้ายก่อนเอามาขายจะต้องมานั่งซักอีกหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ เวลาของมือสองอะค่ะ เวลาเปิดออกมาเนี่ยมันก็จะมีต้องขึ้นอยู่กับว่า เราอยากไปขายแบบไหนถ้าเราขายตลาดนัดเลยเนี่ยแม่ค้าเขาก็จะคัดของดีๆออกไปก่อน
ครับ อา
ขายในตลาดนัดแล้วก็อุ๊ยตลาดนัดได้อย่างมากตัวหนึ่ง89 99ละสำหรับมือสองเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นแบรนด์อะไรที่สภาพใหม่เนี่ยเขาคัดออกมาก่อน
อืม ครับ ครับ ครับ
คัดออกมากลุ่มนี้แยกออกมากลุ่มที่ไปเลตลาดนัดก็ไม่ต้องซักไม่ต้องรีด
อา อ๋อ
เรากองกับพื้น ส่วนที่ว่าเฮ้ยแม่ค้าเขาดูละเอ้ยอันนี้แบรนด์โอ้โหมีแบบว่า
ครับ อา อา
Polo Ralph Lauren มี
ครับ
Guess มี Gap MNG
อาโอ้โดน
ที่ว่าคนไทยรู้จักแบบเนี้ยเขาไปซักรีด
อา อ๋อครับ
แล้วเขาไปขึ้นแขวน บางคนขายเป็นมือหนึ่งก็มี
อ๋อคุณผู้ชมดูตอนนี้นะฮะอยากจะ
ค่ะ
ติดต่อกับทาง BUC เนี่ยก่อนที่จะไปถึงติดต่อหลายคนอยากจะสอบถามถึงเรื่องการชำระเงิน
ค่ะ ค่ะ
การชำระเงินตรงนี้เนี่ยเรามีวิธีรูปแบบการชำระเงินยังไงบ้างครับ
ก็ลูกค้าชำระเป็นเงินสด
อืม
กับบัตรเครดิตสองแบบค่ะ
2อย่าง ครับบัตรเครดิตนี่อันนี้ถามกันตรงๆนะ
ค่ะ
มีชาร์จอะไรยังไงหรือเปล่าครับเนี่ย
บัตรเครดิตชาร์จ2% ค่ะ
ชาร์จ 2%นะฮะก็บอกให้คุณผู้ชมเป็นข้อมูลก่อนนะฮะเตรียมข้อมูลตัดสินใจเอาไว้แล้วก็ถึงเวลาเนี่ยจะได้เดินไปที่
ค่ะ ค่ะ
BUC แบบสบายๆเลยแล้วก็ไปเลือกเสื้อผ้าแทนที่จะไปเสียเวลาขั้นตอนต่างๆนานายิบย่อยๆนะหนึ่งช่องทางนอกเหนือจากการไปดูเสื้อผ้าโดยตรงแล้วเนี่ยช่องทางการสั่งซื้ออยากจะติดต่อรายละเอียดต่างๆเข้าไปดูราคาเนี่ยบางคนอยู่ไกล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยังไม่รู้แหละแต่ขอดูราคาก่อน
ค่ะ
จะไปดูได้ยังไงช่องทางไหนบ้างครับ
ค่ะเบื้องต้นที่บริษัทจะแนะนำนะคะคือว่า1โทรมาสอบถาม
ฮะ
อันที่2เนี่ยข้อมูลเยอะที่สุดคืออยู่ในเว็บไซต์ของทางบริษัท
ครับ
ค่ะเป็น
ฮะ
www.bucthailand.com
อ๋อ
ค่ะ
บัคนี่สะกดด้วย
BUC แล้วก็
BUC
ค่ะ thailand.com
อ๋อบัค Thailand บัคนี่ก็ย่อมาจากคำว่า
Best Used Clothes ค่ะ
โอเคฮะอันนี้พอได้เว็บไซต์ในนั้นจะมีรายละเอียดครบถ้วน
ค่ะ ครบหมดเลยค่ะ
คือแล้ว item ที่ว่าเยอะๆเนี่ยแหละครับในนั้นจะมีอยู่ด้วยไหมฮะ
ครบหมดเลย
โอ้โหหมดเลยเหรอฮะแล้วคงราคาอะไรมาพร้อมหมด
ใช่ มาพร้อมหมดจำนวนชิ้น
ฮะ
ลักษณะเสื้อผ้าเป็นยังไง
มีพื้นที่ให้ตอบสอบถามกับทางบัคโดยตรงไหมครับ
ค่ะแล้วก็จะมีหลักๆเนี่ยที่ลูกมีค่ะแล้วก็หลักๆเนี่ยคือเว็บไซต์บริษัทเนี่ยจะอัปเดตทุกวันสต็อกมีหรือหมดก็บอกเหมือนกันแล้วก็จะมีลักษณะที่ว่าลูกค้ามาเปิดกระสอบหน้าโกดังทางพนักงานขายก็จะเก็บภาพกระสอบนี้
ฮะ ฮะ อ๋อ ฮะ ฮะ
นำเข้ามาใหม่เปิดออกมาแล้วเป็นอย่างนี้
อืม
ลูกค้าต่างจังหวัดเขาก็จะอัปเดตทุกวันเขาก็จะดูอ๋อมีกระสอบใหม่เข้ามาแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้เปิดออกมาตัดออกมาแล้วเป็นอย่างนี้ใช่ค่ะ
อ๋อ สะดวกมากเลยนะครับคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
คือในโลกออนไลน์เนี่ยทาง BUC เองก็นำในส่วนของการอัปเดตข้อมูลเนี่ยอย่างต่อเนื่องหลายคนก็สบายใจเอาล่ะ
ค่ะ
ได้ข้อมูลแล้วในส่วนหนึ่งทางเว็บไซต์ข้อมูลที่จะติดต่อพูดคุยกันกับทาง BUC จะติดต่อยกหูโทรศัพท์คุยกับคุณอนุสราคุยกับเจ้าหน้าที่ของ
ค่ะ
BUC เนี่ยทำยังไงได้บ้างครับ
ค่ะ ค่ะก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 034494282 นะคะหรือว่าทางเบอร์พนักงานขายโดยตรงนะคะจันทร์ถึงเสาร์นะคะก็เบอร์ 0863216954 แล้วก็เบอร์ 0869032477 ค่ะ
ทีนี้เอาล่ะหลายๆคนเนี่ยได้ข้อมูลในระดับหนึ่งแล้วผมเชื่อว่าข้อมูลเนี่ยไม่ใช่น้อยๆเลยนะเท่าที่ดูแล้วเนี่ยรายละเอียด detail เยอะมากเลยคุณผู้ชมฮะคำถามประเด็นหลักๆเลยนะหัวใจสำคัญของคนที่อยากจะเอาเสื้อผ้ามือสองไปขายแล้วไปได้ตลอดรอดฝั่งเนี่ยเรามีพอจะมีคำแนะนำยังไง
ค่ะ ค่ะ ก็จริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะเสื้อผ้ามือสองเนาะกับทุกอย่างในชีวิตหรือว่าการทำธุรกิจอะค่ะ
ฮะ ครับ
ก็คือล้มเหลวไม่มีมีแต่ล้มเลิกเนื่องจากว่าจริงๆทุกธุรกิจที่เราสมมุติว่าเราตั้งใจจะทำแล้วอะค่ะ
ครับ
เราศึกษาหาข้อมูลก่อนให้เยอะที่สุดแล้วพอเราทำไปแล้วเนี่ยบางทีเกิดอุปสรรคบ้างอะไรบ้างเป็นเรื่องปกติแต่ว่าถ้าเราอยู่กับมันเนี่ยยังไงมันก็ไม่มีทางล้มเหลวอะค่ะ
อืม ครับ อื ม อ๋อนะฮะนี่เป็นข้อคิดดีๆนะครับสำหรับคนที่จะทำธุรกิจไม่ว่าคุณผู้ชมนั้นจะทำธุรกิจใดก็แล้วแต่สำคัญก็คือต้องมีใจที่มุ่งมั่นด้วยนะครับเอาละครับและวันนี้ต้องขอขอบพระคุณแขกรับเชิญของเรานะครับคุณอนุสรารัตนสิริวิไลนะครับผู้จัดการฝ่ายการตลาดจากบลัคประเทศไทยนะครับที่ได้ให้เกียรติมานั่งพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ